สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการหมอจริงพาเที่ยวนะคะ รายการที่จะพาทุกคนไปท่องโลกกว้างอย่างมีสาระกันค่ะ ตอนนี้หมออยู่ที่เมือง Milan ประเทศ Italy ค่ะ Milan เป็นเมืองแฟชั่นนะคะมีสถานที่สวยๆเยอะเลย ตอนนี้หมออยู่ที่รอแท็กซี่เห็นไหมแท็กซี่ที่นี่เป็นสีขาว นี่เป็นสถานีรถไฟ Milan เซ็นทรัลเล่นะคะ ยิ่งใหญ่มาก อันนี้ที่ที่หมออยู่คือ Cathedral หรือที่เขาเรียกว่าดูโอโมนะคะ เป็นแลนด์มาร์คที่ต้องมาใน Milan นะคะ วันนี้หัวข้อที่เราจะพูดถึงก็คือว่าด้วยเรื่องการตกหลุมรักหรือ falling in love นั่นเองนะคะ ทุกคนคงเคยมีประสบการณ์เนาะที่แบบว่ารู้สึกว่ารู้จักคนคนนึงแล้วชอบเขาจังเลยอ่ะรู้สึกว่าทำไมเขาทำอะไรแล้วก็ถูกใจจังอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นหรือที่เขาเรียกว่าการตกหลุมรักอะเนาะทีนี้เราจะมาดูกันมันว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ อันนี้เนี่ยจากทั้งประสบการณ์ของหมอเอง จากการที่หมอได้อ่านหนังสือหลายๆเล่มแล้วก็ เหมือนคิดตกผลึกเป็นของตัวเองค่ะมันจะยาวนิดนึงนะเพราะฉะนั้นหมอจะต้องเอาวิวสวยๆมา <laughs> ล่อทุกคนให้ดูจนจบ <laughs> อ้อยเดี๋ยวน้องๆมีน้องให้อาหารนก น่ารักมากเลย คุณหมอเกลเซา จิตแพทย์ที่อเมริกาเนี่ยค่ะเขาเคยพูดเรื่อง neurochemistry of love นะคะ ซึ่งหมอว่ามันดีมากก็เลยจะเอามาเล่าให้ฟัง เขาบอกว่าเขาทำการทดลองที่ให้ผู้เข้าทดลองเนี่ยเข้ามาสแกนสมองนะคะ แล้วก็ บอกว่าลองนึกถึงแฟนซิแล้วก็จะมีการโชว์ว่าสมองส่วนไหนของ สมองเราเนี่ยทำงานนะคะ แล้วก็ให้นึกถึงคุณพ่อคุณแม่ซิก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้น romantic love หรือความรักแบบหนุ่มสาวเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับmaternal love หรือความรักแบบพ่อแม่นะคะ <laughs> ตัวแรกคือโดปามีนนะคะ โดปามีนเนี่ยเป็นสารแห่งรางวัลนะคะ มันจะหลั่งเวลาที่เราเนี่ยได้ทำอะไรใหม่ๆ ได้ รู้จักคนใหม่ รู้สึกว่ามีประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ บางคนก็จะหลั่งเวลาที่ ใช้สารเสพติดหรือข้างบนสวยมาก ก็มีตรงนี้ โอเค หรือเวลาเล่นพนันอย่างเงี้ยค่ะ โดปามีนก็จะหลั่งนะคะ อันนี้มันทำให้เราแบบติด คือบางคนก็เลยจะแบบติดสารตัวที่2คือออกซิโตซินนะคะ ออกซิโตซินเนี่ยจริงๆมันเป็นสารคุณแม่นะคะ เป็นความรักแบบคุณแม่ เพราะว่าจะหลั่งเวลาที่คลอดลูก แล้วก็เวลาให้นมลูกนะคะ ทีนี้ สำหรับ romantic love หรือความรักแบบหนุ่มสาวเนี่ยมันจะหลั่งตอนไหน ก็คือหลั่งตอนที่เรามีการสัมผัสกัน มีการจับมือ มีการกอด มีการ จูบหรือมีเซ็กส์อย่างเงี้ยค่ะก็จะมีออกซิโตซินหลั่งนะคะออกซิโตซินเนี่ยเป็นสารที่จะทำให้เรารู้สึก bond หรือรู้สึกมีความสัมพันธ์มีสายสัมพันธ์กับคนรักนะคะทีนี้ผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ยสารสื่อประสาทเหล่านี้มันก็จะลดลงอย่างโดปามีนก็จะ 1-2 ปีก็จะลดลงนี่คือสาเหตุที่เขาบอกว่ามันเป็นช่วงโปรโมชั่นอย่างเงี้ยเนาะหลังจากนั้นพอเห็นข้อเสียของกันและกันมากขึ้นพอเห็นด้านที่ไม่ใช่ของกันและกันมากขึ้นเราก็จะรู้สึกว่าเราควรจะคบคนนี้ต่อดีไหมนะเราควรจะเลิกดีไหมนะอย่างเงี้ยค่ะนี่คือสาเหตุที่เราควรจะรู้จักกันให้มากก่อนที่จะตัดสินใจคบกันเพราะว่าถ้าความสัมพันธ์มันไปเร็วเรามีการแตะเนื้อต้องตัวกันเร็วเกินไปหรือมีเพศสัมพันธ์เร็วเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เราเข้าใจผิดคิดว่านั่นคือความรักแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นแค่สารสื่อประสาทที่หลั่งและทำให้เรารู้สึกว่าเรารักเท่านั้นนะคะ นี้หมอลองพูด speaker ดูนะคะเพราะว่า มันเสียงดังมากเดี๋ยวจะไม่ได้ยินนะคะทีนี้เราห้ามได้ไหมล่ะเราบอกว่าสารสื่อประสาทอย่าหลั่งนะ ฉันไม่อยากรู้สึกอย่างนี้กับคนคนนี้มันห้ามไม่ได้เนาะมันเป็นเรื่องของสมองคือเราห้ามความรู้สึกไม่ได้แต่เราจัดการเมื่อมันเกิดขึ้นได้นะคะทีนี้จะจัดการยังไงล่ะ หมอมองว่ามันเป็นการตกหลุมรักเนาะเราจะทำยังไงไม่ให้เราตกหลุมไปก่อนที่เราจะได้รู้จักคนคนหนึ่งจริงๆนะคะคือใครเป็นคนคิดภาษาไทยคำนี้หมอชอบมากนะคะหลักการหนึ่งที่หมอชอบมากแล้วก็ใช้มาโดยตลอดนะคะก็คือข้อดีของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยคือข้อดีของเราเนี่ยจะดึงดูด คนสองคนให้เข้ามารู้จักกันอยากทำความรู้จักกันมากขึ้นแต่ว่าข้อเสียเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้เราตัดสินใจว่าเราจะอยู่กับคนคนนี้ในระยะยาวได้ไหมนะคะ เห็นคนดำข้างหลังนี้ไหมเขาแบบเป็นเหมือนกับว่าแบบให้ของฟรีอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายต้องจ่ายเงินนะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังอยู่ Italy ต้องระวังมากหมอนี้ <laughs> มองซ้ายมองขวาตลอดเวลานะคะ แต่ Milan ค่อนข้าง safe นะถ้าเป็นโรมหมอคงไม่มานั่งถือกล้องอย่างเงี้ยน่าจะโดนจิกไปละเราหาคนที่รักเราในความ perfect ของเราอ่ะมีเยอะแต่ว่าคนที่รักเราในความไม่ perfect ของเราอ่ะมีน้อยเพราะฉะนั้นยิ่งถ้าเราได้เรียนรู้ตัวตนของกันและกันเร็วขึ้น เราได้เห็นข้อเสียของเขาเขาได้เห็นของเราก็จะทำให้เราเนี่ยตัดสินใจได้ว่าคนเนี้ยคบกันระยะยาวเราจะโอเคหรือเปล่าเพราะว่ามันมีข้อเสียที่บางคนรับได้บางคนรับไม่ได้อย่างหมอรับไม่ได้กับคนเจ้าชู้โกหกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าเกิดว่าแบบเรื่องเล็กๆเขายังโกหกอ่ะแล้วเรื่องใหญ่ๆเขาจะไม่โกหกหรอจริงไหมคะเพราะที่หมอบอกอะค่ะมันเหมือนการตกหลุมเนาะการที่เราจะอยู่กับหลุม พูดดูหลุมพูดว่าหลุมเรารู้สึกประหลาดเหมือนซื้อบ้านก็ได้อะการที่เราจะอยู่กับคนคนหนึ่งไปตลอดชีวิตเนี่ยเราศึกษาแต่ละด้านของเขาดีพอหรือยังนะคะอะถ้าเป็นเปรียบเทียบกับการตกหลุมรักเนาะบางทีเราก็ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่ามันตกไปแล้วอะทีนี้ตกไปแล้วถ้าเกิดว่าเราเรียนรู้ว่าเอ้ยหลุมนั้นมันมีสิ่งที่เข้ากันไม่ได้เยอะนะมันมีรอยรั่วน้ำตรงนี้นะแล้วเราลองแก้ไขมันหรือยังเราคุยกันซ่อมกันหรือยังถ้าเกิดว่ามันไม่โอเคอย่างเงี้ย บางคนอ่ะปีนขึ้นมาจากหลุมแล้วก็ไปศึกษาหลุมอื่นได้อย่างง่ายดายแต่บางคนมันก็ไม่ง่ายนะคือเหมือนมันรักไปแล้วอ่ะมันตกไปแล้วอ่ะทีนี้เราจะทนอยู่กับ คนคนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตเราแย่ลงเนี่ยได้นานแค่ไหนนะคะอย่าลืมว่าเราเกิดมาชีวิตหนึ่งเนี่ยเราไม่ได้เกิดมาเพื่อมีทุกข์นะเราเกิดมาเพื่อมีความสุขเกิดมาเพื่อเติบโตนะคะถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเขาทำให้ชีวิตเราแย่ลงเนี่ยหมอว่าเราต้องมีความกล้าหาญมากพอที่จะเดินออกมาคนเนี่ยก็แบบ เหมือนจะฉุดให้เราตกลงไปแถมคนรอบข้างก็แบบเชียร์เหลือเกินดันเราลงไปในหลุมนั้นทั้งที่เราก็ยังรู้จักกันไม่มากพอเนาะเหมือนกับช่วงแรกๆเนี่ย มันจะต้องมีความยับยั้งชั่งใจเยอะพอสมควรนะคะเหมือนที่พี่จิ๊บ เจ้าของเพจ Monte Story เคยบอกหมอไว้ว่าผู้หญิงแพ้หูผู้ชายแพ้ตาผู้หญิงเราเนี่ยจะแพ้คำหวานนะคะจะแพ้ สิ่งที่มาทำให้เรารู้สึกว่าแบบโอ้ฟังแล้วมันชื่นใจเหลือเกินแต่เราต้อง ฝึกเป็นผู้หญิงที่ดูการกระทำมากกว่าฟังนะคะคือ เวลาเราจะตัดสินใจอะไรอะให้ตัดสินใจจากการกระทำของเขาอย่างเดียวอย่าตัดสินใจจากคำพูดเขาอันนี้เป็นสิ่งที่ เรียกว่าหมอจริงสอนน้องสาวเลยก็ได้นะน้องๆผู้หญิงทุกคนคืออย่าไปฟังคำพูดเขาค่ะให้ดูอย่างเดียวว่าเขาอะทำอะไรแล้วก็การกระทำของเขามันจะเป็นคำตอบในตัวอยู่แล้วว่าเราควรจะคบเขาต่อไหมนะคะส่วนผู้ชายก็จะแพ้ตาคือผู้ชายเนี่ยแบบโอ้เห็นผู้หญิงสวยแล้วก็แบบจีบชอบอยากได้จีบเอาของไปประเคนทั้งที่จริงๆแล้วคือนิสัยอาจจะเข้ากันไม่ได้หรือบางทีแบบเราจีบเขามาแล้วอะแต่ว่าสุดท้ายเราเบื่อทำไงถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนรู้ศึกษากันให้ดีก่อนที่จะคบกันเนาะที่เราเรียนรู้ คนอีกคนนึงเนี่ยค่ะคือให้มองว่าเราจะเติบโตจากความสัมพันธ์นี้ยังไงนะคะเราจะช่วยให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้นยังไงหรือเราจะพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นยังไงนะคะ การที่เรารู้จักคนคนนึงเนี่ยเราไม่ได้เรียนรู้แค่ตัวเขาแต่เรายังรู้จักตัวเรามากขึ้นด้วยนะคะตรงนี้เนี่ยหมอว่ามันค่อนข้างสำคัญมากทีเดียวเพราะว่าถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วเรากับคนคนนี้จะไม่ได้ไปด้วยกันแต่ว่าประสบการณ์ในช่วง6 เดือน1 ปี 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นยังไงตรงนี้ค่อนข้างสำคัญนะคะระหว่างที่เราเรียนรู้ไปเนี่ยเราก็จะได้เห็นด้วยว่าคนนี้มีพฤติกรรมแบบนี้นะแล้วระยะยาวเราจะรับได้ไหมเช่นสมมุติว่านัดไม่เคยเป็นนัดเลยโอ้เราจะอยู่กับเขาไปอีก20 ปี 30 ปีได้หรือเปล่าหรือสัญญาแล้วก็ไม่เคยจะทำตามแต่ว่าพอเหมือนแบบอยากให้เรากลับไปก็จะพูดคำหวานทุกทีอย่างเงี้ยค่ะเราถึงคำพูดของคุณพ่อนะคะคุณพ่อเคยสอนว่าคำว่ารักคงยังไม่พอ
หมอนึกโอเค
มันไม่พอจริงๆค่ะ ตอนเด็กๆหมอก็เคยเถียงนะว่าถ้าเรารักกันเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ด้วยกันสิแต่พอมองระยะยาวแล้วมันไม่ใช่นะคะ ความคิด ความคล้าย ความชอบทัศนคติที่ตรงกันต่างหากที่จะทำให้เรา อยู่กันได้ระยะยาว เพราะว่าอย่างที่กล่าวไปต้นวิดีโอเนาะว่ามันเป็นเรื่องของสารเคมีในสมองที่จะทำให้เรารู้สึกโอ้วูบวาบประทับใจในตอนเริ่มต้น แต่พอสารเคมีเหล่านั้นมันหมดไปแล้วเนี่ยสิ่งที่จะทำให้เราอยู่กันด้วยระยะยาวก็คือไอ้ความชอบความคล้ายกันมากกว่านะคะ ถ้าสมมุติว่าเราทะเลาะกับแฟนเรื่อง อะไรเดียเรื่องความเห็นเรื่องลูกไม่ตรงกันตลอดเวลา หรือเรื่องเงิน เรื่องการทำงาน เรื่องการมองโลก การใช้ชีวิตความรักไม่เหมือนกันเนี่ยระยะยาวแล้วมันก็จะอยู่กันได้ยากเนาะเอาละหมอจะจบหัวข้อว่าด้วยเรื่องการตกหลุมรักเพียงเท่านี้นะคะ ให้รู้ไว้ว่า หลุมเนี้ยมันน่าลงไปเหลือเกินมันน่า เข้าไปทำความรู้จักมากเหลือเกิน แต่อย่าลืมว่ามันยังมีด้านอื่นๆของหลุมที่เราต้องเรียนรู้ก่อนที่จะตกลงไปเนาะการตกหลุมรักเป็นเรื่องดี ความรักเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ มันทำให้เราเติบโตได้นะคะ แต่ก่อนที่จะรักใครเนี่ยอย่าลืมดูด้านอื่นของเขาด้วย อย่าลืมดูใจตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ค่อยรักเนาะอยากฝากสุดท้ายนะคะ เป็นคำคมที่หมอคิดเองแล้วหมอชอบมากคือ follow your heart but take your instinct with you นะคะ ก็คือ ตามหัวใจไปแต่อย่าลืมนำสัญชาตญาณไปด้วย โดยเฉพาะสัญชาตญาณของผู้หญิง คือหมอไม่รู้ของผู้ชายนะคะ แต่ว่าสัญชาตญาณของผู้หญิงเนี่ยมันค่อนข้างแม่นเหมือนกันแบบอย่างบางการกระทำที่เรารู้สึกว่า เอ้ยเขาน่าจะมีอีกคนนึงอยู่นะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะเอาเหตุผลมาว่าไม่หรอกเขาอย่างนั้นเขาอย่างนี้หรือว่าไปฟังคำพูดของเขามากเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วพอสุดท้ายแล้วอะเรากลับมาค้นพบว่าจริงๆเขามีอีกคนนึงอยู่จริง ๆ ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นสัญชาตญาณหมอว่ามันค่อนข้างแม่น หรือถ้าอะไรที่ไม่เคลียร์ก็เคลียร์กันไปเลยหมอว่าการพูดกันตรงๆเนี่ยจะทำให้ความสัมพันธ์มันเดินไปข้างหน้าได้ดีกว่า เก็บสะสมไว้ แล้วก็กลายมาเป็นระเบิดชนวนใหญ่ในระยะยาวที่วันที่เราไม่ค่อยเข้าใจกันแล้ว มันก็จะแบบปะทุออกมาแล้วก็จะตุ้มจบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆเติมความรักให้กันไปเรื่อยๆนะคะ ก็ขอจบวิดีโอการตกหลุมรักไว้เพียงเท่านี้นะคะ และอย่าลืม anyone can be anything นะคะ วัยรุ่นทุกคนสามารถพัฒนาตัวเองให้มีความสุข และประสบความสำเร็จได้หากได้รับแรงบันดาลใจและคำแนะนำที่เหมาะสมค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย